สำหรับคลิปนี้นาจะมาสอนวิธีสว a ปจากเหรียญ USD t เป็น USDC เดอ้อขั้นตอนแรกๆเลยเนาะให้เฮากดเข้าไปที่สามขีดด้านซน้ายมือเลยเดอ้อแล้วให้เฮาเข้าไปทีกระเป๋าเนาะกระเป๋าเดอ้อหลังจากนั้นเนาะให้เฮากดใส่ตัวนี้เนะาะนะฮะธุรกรรมตัวนี้อ่ากดเข้าไปเนาะจะมีสองโอยให้เฮาเลือกให้ฮากดใส่คำว่ากระเป๋าเนาะกดเข้าไปเลยอ่า อันนี้จะเป็นเงินทั้งหมดในบัญชีของไอนาเนา,เนาะาเมื่อเฮาต้องการสว a ปจากเหรียญ usdt เป็น usdc เดอ้อให้เฮากดใส่ลูกศรตัวนี้เลยเดอ้อลูกศรด้านกลางนี้เนาะหลังจากนั้นเขา,าจะให้เขาไปจำนวนเงินขั้นต่ำเป็นหนึ่งเหรียญเนาะไอนาจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยโอเคอ่าหนึ่งร้อยนี่ไอนาจะโอนไปถึง usdc เดอ้อเปลี่ยนจากเหรียญ usdt เป็น usdc เนาะ อ่ะเมื่อนะกู้เหนึ่งร้อยยืนยันเปลี่ยนได้เลยเดอ้อโอเคก็จะมีใน USDC อ USD ยู่หนึ่งร้อย USDC อยู่หนึ่งร้อยปายเนาะแล้วเวลาเขาจะอนดับเด้เขาเหตุแบบใดนเนาะเวลาเขาจะอวดกับไปเขากดใส่ลูกศรคือเก่าเลยเนาะมีแต่เขาต้องการอา่โอนจาก USDC ไปสู่ USDC นะแบบนี้นะเขามากดใเซลูกศรแบบนี้เนาะ กดใสลูกศรตรงนี้ USDc จะมาอยู่ด้านเทิงลเลยนะคะกดใส้คำว่าสูงสุดเนาะโอเคก็จะมาทั้งหมดเลยเนาะก็คือเงินทั้งหมดที่อยู่ใน USDc เดอ้อ่าหลังจากนั้นเราก,ก็กดเลี่ยนยันเปลี่ยนเลเดอร์กาเป็นอันเซ้นเนาะสำหรับวิธีการแวรปจากเหรียญ USDc เป็น USDc และเหรียญ USDc มาเป็น USDc เดอ้อ